ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ้อกับยายนวลช่องสองย่าหลานพาทำพาเที่ยวเด้อค่ะ พอดีมื้อนี้ยายนวลย่างเลาะสวน นึกว่าแม่นบักม่วงบ่ทันได้ใหญ่ บักม่วงมันใหญ่แล้วค่ะ ยายนวลก็เลยสิมาพาเฮ็ดไอ้บักม่วงแช่อิ่มค่ะ อันนี้ได้ ยายนวลเข้าสวนได้บักม่วงแก้วขมิ้นค่ะ ได้มา 2 กิโลพอดีจ้ะ หกหน่วยได้ 2 โลค่ะ 2 โลหน่อยๆ ค่ะ มาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกับยายนวลค่ะ ยายนวลสิพาเฮ็ดบักม่วงแช่อิ่มไว้กินค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ มาปอกบักม่วงก่อนค่ะ ปอกบักม่วงออกก่อนค่ะ เป็นหยังยายนวลคือใส่บักม่วงแก้วขมิ้น เพราะว่าแก้วขมิ้นเขาสีสวยค่ะ บ่ต้องได้ใส่สีผสมอาหารมาแช่ให้เหลืองค่ะ เพราะว่าผิวของเขาสีเหลืองอยู่แล้วค่ะ เราก็ปอกออกค่ะ แล้วก็ไปล้างน้ำจ้ะ อันนี้สดๆ จากต้นค่ะ ของต้นของเจ้าของเอง ปลอดสารพิษค่ะ บ่ต้องห่วงเรื่องหว่านยาเลยค่ะ เพราะว่าเราปลูกเองกินเองค่ะ บ่ได้ว่าสิปลูกขายคือเพิ่น ก็เลยบ่ได้ใส่หว่านใส่ยาค่ะ ปีนี้บ่ดกเลยจ้าพี่น้อง เพราะว่าปีกายนี่ โอ้ ดกคัก ปีนี้บักม่วงบ่ดก ดอกหลายอยู่แต่บ่จับให้ค่ะ เราก็ปอกจนแล้วค่ะ แล้วก็ไปล้างน้ำค่ะ มันสิพาเฮ็ดเบิ่งค่ะ มันสิแซ่บคือเพิ่นว่าบ่ ปกติยายนวลก็สิเคยเฮ็ดตั้งแต่บักม่วงที่ดองแล้วค่ะ ที่ดองเค็มไว้แล้ว ที่ยายนวลนี่เคยซื้อเขาเจ้ามาค่ะ หลังจากที่ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว เราก็ล้างน้ำจ้ะ นำมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำมาผ่าเลยจ้า หลังจากนั้นเราก็นำมาหั่นเลยจ้ะ ม่วงเริ่มสิแก่แล้วค่ะ แต่บ่ทันได้แก่ปานใดดอกค่ะ แก่แล้ว แก่แล้ว เม็ดเราบ่ต้องเอาค่ะ แก้วขมิ้นหม่องดีของเขาคือว่าเนื้อเขาหลายจ้ะ ถ้าเป็นโชคอนันต์เนี่ย โชคอนันต์เพิ่นสิเปลือกแข็งค่ะ เนื้อบ่หลายคือแก้วขมิ้นจ้ะ ยายนวลก็เลยเอาแก้วขมิ้นค่ะ โชคอนันต์ก็กินสุกค่ะ กับไว้ถ้ากวนค่ะ มือยายนวลบ่ค่อยแข็งปานใดจ้ะ ข้างๆ เราก็เอาคือกันค่ะ แต่ว่าผู้ใดมือข้อแข็งก็สิไคอยู่ดอก ยายนวลข้อบ่ค่อยแข็งจ้ะ เสียดายค่ะ กินบ่ได้เฮ็ดขาย บ่ทันได้แก่ปานใดเด้นี่พี่น้อง ค่ะ หลังจากที่เราหั่นเรียบร้อยแล้ว เราก็เทน้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใสใส่ให้ท่วมเลยค่ะ ยายนวลใส่ปูนขาวค่ะ บ่ได้ใส่ปูนแดงค่ะ แช่ให้ท่วมเลยจ้า จ้ะ อันนี้สิใส่สูตรเร่งรัด ยายนวลสิใส่เกลือเติมไปนำ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แบบสิลองเฮ็ดสูตรนี้เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิโอเคบ่ค่ะ 4 ช้อนจ้ะ จ้ะ สิแช่ไว้คืนหนึ่งค่ะ แล้วจั่งสิเอามาแช่อิ่มจ้ะ พ้อกันตอนยายนวลแช่อิ่มแล้วจ้ะเนาะ หลังจากนั้นเราก็ต้มให้เคี่ยวจ้ะ เคี่ยวไว้สักพัก แล้วตอนนี้แล้วเราก็รอให้มันเย็น ให้มันเย็นสนิทอีหลี เราจั่งมาแช่อิ่มค่ะ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปค่ะ หลังจากที่เราแช่น้ำเกลือกับน้ำปูนใส่ไว้คืนหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาล้างน้ำออกจ้ะ ล้างสักสองสามน้ำค่ะ ล้างให้สะอาดจ้ะ หลังจากนั้นเราก็เอาล้างให้สะอาดแล้วก็ทิ้งเลยจ้ะ ตอนต่อไปคือแช่น้ำเชื่อมจ้า หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำเชื่อมที่เราต้มไว้ค่ะ เย็นแล้วค่ะ มาแช่เลยจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ เราสิแช่ไว้จักคืนหนึ่งแล้วเราจั่งมาซิมเบิ่งค่ะว่ามันสิออกเปรี้ยวหรือออกบ่เปรี้ยวค่ะ เดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่นจ้ะ ตอนเป็นแช่อิ่มแล้วจ้ะ ค่ะ หลังจากที่เราแช่น้ำเชื่อมแล้วค่ะ หลังจากที่เราแช่น้ำเชื่อมแล้วก็สิแบบนี้จ้ะ ก็สิไปแช่ไว้ในตู้เย็น ปิดฝาแล้วไปแช่ไว้ในตู้เย็นจักคืนหนึ่ง แล้วเราก็มาซิมเบิ่งค่ะ ถ้าสมมุติถ้ามันเปรี้ยวหรือมันบ่เปรี้ยวจั่งใด เราค่อยมาเว้ากันใหม่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ปิดฝาเลยจ้ะ แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะจ้ะ ค่ะ หลังจากคืนหนึ่งผ่านไปหน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้จ้ะ จ้ะ เบิ่งเด้อค่ะ หน้าตา มาซิมเบิ่งรสชาติดูค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งคืน หนึ่งมื้อ เราแช่ไว้ค่ะ หน้าตาเพิ่นก็สิออกมาจั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่ค่ะ สวยเลยจ้ะ แต่ว่ามันก็สิสีบ่นี่ปานใด เพราะว่าเราบ่ได้ใส่สีผสมอาหารเด้อจ้ะ เดี๋ยวยายนวลสิพาซิมเบิ่งเด้อค่ะ ว่ามันสิแซ่บหรือบ่แซ่บ กำลังดีเลยค่ะ กรอบนอก นุ่มในค่ะ แซ่บค่ะ เค็มนิดๆ เปรี้ยวหน่อยๆ หวานนำค่ะ ค่ะ นี่แหละที่ยายนวลอยากได้ค่ะ รสนี้แหละค่ะ ค่ะ ผู้ใดอยากลองไปเฮ็ดเบิ่งคือยายนวลก็ลองเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดง่ายๆค่ะ บ่ได้ยาก อันนี้สูตรเร่งรัด แต่ยายนวลสิพาเฮ็ดใหม่อยู่ เพราะว่าหมากม่วงเฮามี เฮาต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ดีกว่ามันหล่นทิ้งซื่อๆ แต่ว่ารอบต่อไปยายนวลสิใช้เป็นโชคให้นำค่ะ ค่ะ จั่งใดยายนวลก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ด้วยค่ะ ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะ ถ้าฮักยายนวลก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ยายนวลด้วยนะคะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนวลค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายนวลลาก่อนนะคะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ